สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 360 แล้วนะคะคุณท่าน จำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 360 กันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 25 รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่1นะคะคุณท่านเป็นตะกรุดของหลวงพ่อคล้ายนะคะ รายการที่2ของหลวงปู่เอี่ยมของท่าน หรือจะเป็นหมายเลข4หมายเลข5นะคะ เป็นพระงานสายประกวดได้รับรางวัลพร้อมออกบัตรรับรองเลยนะคะ หรือจะเป็นรายการที่8รายการที่9 10นะคะท่าน สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะท่าน หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะคุณท่าน อยู่รับชมไปเลยนะคะ หากท่านใดนะคะ จองทันปิดทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านหมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นตะกรุดค่ะ มาพร้อมเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ ดอกนี้นะท่านดอกยาวเลยนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางสายตะกรุดวัตถุมงคลยอดนิยมนะคะท่าน ท่านใดสนใจนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ เป็นดอกยาวเลยนะคะ สังเกตนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองติดอยู่นะคะท่าน มาพร้อมเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะ รายการนี้นะคะ ตัวหนังสืออักขระท่าน ชัดเจนค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 650 บาทนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะท่าน นี่ค่ะ คราบทององค์ลงรักนะคะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะท่าน คราบทองเก่าเดิมนะคะตะกรุดดอกนี้นะคะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเหรียญหน้ากากทองนะคะท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ดอกยาวใหญ่เหมือนกันนะท่านตรงนี้นะคะเป็นคราบทองแผ่นทององค์ลงรักปิดทองเดิมนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านคราบทองนะคะ ปิดให้ทันกันนะท่านท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านให้ทันกันนะคะหาตะกรุดดอกสวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะ นี่ค่ะเหรียญปู่เอี่ยมนะคะเหรียญเก่าเดิมของท่าน ตะกรุดนะคะมาพร้อมเหรียญเลยนะคะ สวยมากๆค่ะดอกนี้ขอแบ่งปันที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน650 บาทนะคะปิดให้ทันกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นตะกรุดของหลวงพ่อคงนะคะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะอายุท่าน77 ปีนะคะ เป็นตะกรุดเก่าเดิมนะท่านตรงนี้นะคะก็จะแตกตามธรรมชาติเลยนะคะ นี่ค่ะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองเก่านะคะเนื้อก็จะแตกแบบนี้เลยนะท่าน เก่าเดิมเลยนะคะปิดให้ทันกันนะคะดอกนี้แบ่งปันเท่ากันค่ะที่650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน650 บาทจะส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะลาภผลพูนทวีนะคะจิตสร้างถวายบูชาคุณนะคะท่านของหลวงพ่อนะคะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมค่ะ650 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่4ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะท่าน หลายท่านยังไม่มีเก็บพิมพ์นี้นะคะท่านใดสนใจนะคะวันนี้ปิดให้ทานกันค่ะ เป็นปิดตาตุ๊กตาเล็กเนื้อผงเกสรนะคะปี 2522 วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครค่ะคุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศรับรองรายการนี้เลยนะคะเป็นพระที่เป็นงานสายประกวดนะคะท่านวัตถุมงคลนะคะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ 1,500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 1,500 บาทนะคะท่านรายการนี้นะคะ สวยนะคะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลมาเลยนะคะเป็นพระปิดตาเนื้อผงเกสรนะคะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะเลี่ยมกรอบนะคะบูชาไปขึ้นคอได้สวยๆค่ะท่าน ด้านหลังนะคะชมรมพระเครื่องเมืองสยามนะคะได้รับรางวัลพร้อมออกนามบัตรการ์ดแข็งให้เลยนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะท่านใดปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ มาดูองค์พระกันนะคะท่าน องค์นี้นะคะ ปิดตานะคะท่านหลวงปู่โตนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ เนื้อผงเกสรนะคะท่านดู แขนนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะแขนเรียวเล็กเลยนะคะ นิ้วมือท่านชัดเลยค่ะ มวลสารดั้งเดิมของท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะปิดตาตุ๊กตาเล็กนะคะพิมพ์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะด้านหลังนะคะท่านวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้นะคะท่านแบ่งปันที่ 1,500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปี 2519 วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะคะท่านประเภทเป็นเหรียญยอดนิยมค่ะเนื้อนวะนะคะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะรุ่นสร้างบารมีปี 19 ของท่านได้แบ่งปันไปนะคะขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะรายการนี้แบ่งปันที่ 1,500 บาทพร้อมส่งนะคะท่าน 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะรุ่นสร้างบารมีนะคะท่านออกนามบัตรการ์ดแข็งให้เลยนะคะรายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะปิดให้ทันกันท่านโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะเหรียญท่านสวยงดงามค่ะ นี่ค่ะท่านสังเกตนะคะมีรอยจานบนเหรียญชัดๆเลยนะท่านดูได้ด้วยตาเปล่าค่ะ รอยจานบนเหรียญนะคะ สวยงามมากๆของท่านใบหน้าท่านคมชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลมาค่ะท่าน ให้ทันกันนะคะมีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นค่ะต่อโค้ดนะคะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะรายการนี้นะคะ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,500 บาทนะคะเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะด้านหลังนะคะก็จะมีรอยจานนะคะท่าน นี่ค่ะรอยจานบนเหรียญเลยนะคะ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะหมายเลข5ค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่ 6 รายการนี้นะคะท่าน องค์นี้เป็นรูปภาพเก่านะคะของหลวงพ่อกันนะคะ รายการนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่านเลี่ยมกรอบลายไทยงดงามเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระท่านนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อกันนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน รูปภาพหลวงพ่อกันนะคะ วัดพระญาติการามรายการนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานค่ะ700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพระญาติการามนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน คุณท่านไม่ต้องไปหาที่เลี่ยมแล้วนะคะ องค์นี้นะคะ ได้พร้อมกรอบเลยค่ะท่าน นี่ค่ะ เหรียญนะคะ มีรอยจานเห็นไหมคะท่าน ตรงยันตรงนี้นะคะ สวยงดงามค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ เหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจเหรียญพ่อการรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ800 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันกันเลยนะท่านวันนี้นะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่าน800 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นรุ่นพิเศษนะคะท่านสังเกตนะคะ ต่อโค้ดไว้นะคะ รุ่นพิเศษค่ะ หลวงพ่อสุดท่านก็จะเด่นเรื่องเสือนะคะท่านนี่ค่ะ รุ่นพิเศษนะคะ ต่อโค้ดนะคะ ชัดเจนนะท่านใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ เหรียญพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงค่ะท่าน ยอดนิยมเลยนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่900 บาท พร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน900 บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ลาภผลพูนทวีค่ะ นบ9นะคะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ตัวหนังสือนะคะ เหรียญนี้นะคะ ขึ้นคอบูชาได้ค่ะท่าน900 บาทนะคะ พร้อมหูห่วงค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ มีเพียงแค่1เหรียญค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ของท่าน รายการนี้เป็นไม้นะคะท่านเป็นไม้แกะนะคะ ปิดตานะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อที่แน่ชัดนะคะท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่เป็นไม้แกะนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ ปิดตานะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ รายการนี้เป็นไม้แกะเช่นกันนะคะท่าน เป็นไม้แกะนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อที่แน่ชัดนะคะ เลี่ยมของท่านสวยงดงามเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะคะท่านด้านหลังเป็นยันหลวงปู่ทิมนะคะ ปิดตานะคะ เป็นไม้แกะค่ะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ600บาทนะคะท่านเป็นไม้แกะนะคะ องค์เก่าหายากนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะท่านวัดช้างให้ค่ะ หลวงพ่อทวดมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านองค์นี้นะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ เนื้อท่านสวยงดงามเลยนะคะพ่อทวดรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นของท่านนี่ค่ะเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมให้อย่างดีเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังตัวหนังสือค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้หลังหนังสือรายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งนะคะ600บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ และหลวงพ่อเจริญของท่าน ขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งนะคะ600บาทของท่านหลวงพ่อแดงนะคะ และหลวงพ่อเจริญค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ใบหน้าท่านนะคะ เหรียญนะคะท่าน600บาทเท่านั้นค่ะมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่านแม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการนี้นะคะท่านน่าจะเป็นพระศรีวลีนะคะ องค์ใหญ่เลยนะคะ เป็นพระกุด้วยนะคะท่านนี่ค่ะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะ เปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะท่าน เห็นความเก่าเดิมชัดๆเลยนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะท่าน550บาทนะคะ พระศรีวลีนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นปรุหนังนะคะท่าน เป็นปรุหนังนะคะนานๆหนูถึงจะได้แบ่งปันมานะท่าน หลายท่านไม่ทันใน EP ก่อนๆนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันค่ะ เป็นพระปุหนังนะคะท่านดูคราบองค์พระนะคะ นี่ค่ะคราบผิวเดิมนะคะขึ้นตามซอกองค์พระเลยค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะรายการนี้แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะเป็นพระปุหนังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะท่าน เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่นะคะ ดูดแม่เหล็กติดนะคะท่าน นี่ค่ะดูดติดนะคะ จะเห็นว่าคราบนะคะท่านคราบสนิมนะคะเป็นเนื้อแร่บางไผ่หายากกันค่ะ ดูดติดด้วยนะคะดูดแม่เหล็กติดนะคะ คราบสนิมขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะคะเนื้อแร่บางไผ่ค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน550 บาทนะคะเนื้อแร่บางไผ่หากันยากค่ะปิดให้ทันกันนะท่าน ปิดตาเนื้อแร่บางไผ่นะคะ คราบสนิมนะคะท่านดูดแม่เหล็กติดนะคะปิดให้ทันกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นปิดตา หลวงปู่ยิ้มนะคะท่านองค์นี้นะคะเป็นของหลวงปู่ยิ้มนะคะแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะท่านปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ งดงามมากค่ะท่านรายการนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านด้านหลังนะคะ ปิดตาหลวงปู่ยิ้มรายการนี้550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระนางพญานะคะพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกค่ะเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเขาท่านขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ550 บาทนะคะพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งเขาท่าน เนื้อองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะท่านเก่าเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะด้านหลังจะเป็นเลี่ยมปิดไว้นะคะท่านนี่ค่ะเห็น ตรงนี้นะคะด้านหลังนะคะเป็นเลี่ยมจับขอบค่ะด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ รายการนี้นะคะน่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่านเนื้อเมฆพัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมนะท่านเป็นเลี่ยมกระเช้านะคะ นี่ค่ะ เป็นเลี่ยมจับกระเช้านะคะด้านหลังเป็นหลังยันยุ่งค่ะท่าน เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะองค์นี้นะคะ เนื้อเมฆพัด นะคะท่านแบ่งปันนะคะองค์นี้นะคะ ที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะรายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะขอแบ่งปันนะคะ ที่550บาทเท่านั้นค่ะท่าน550บาทนะคะปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน หลวงพ่อสดปากน้ำนะคะด้านหลังนะคะเป็นพระผงของขวัญค่ะท่าน องค์นี้นะคะ550บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะคะ เนื้อชินนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะเป็นพระหูยานกุลบบุรีนะคะ ท่านดูผิวพระนะคะคราบกุขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ แบ่งปันที่550บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ฉิมพีปี2517นะคะท่านเหรียญนี้นะคะเนื้อเปียกทองนะคะมาพร้อมกล่องเก่าเดิมค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ ขออนุญาตนำออกมาจากกล่องนะคะท่าน เหรียญนี้นะคะขอแบ่งปันที่550บาทเท่านั้นค่ะ550บาทนะคะ เหรียญปู่โต๊ะนะคะท่านหลวงปู่โต๊ะนะคะ ใบหน้านะคะท่านคมชัดเป็นเหรียญเก่าเดิมเนื้อเปียกทองค่ะได้มาพร้อมกล่องยังไม่ได้เลี่ยมนะคะท่านใดอยากเช่าบูชาเก็บศึกษานะคะหรือสะสมไม่ควรพลาดค่ะ550บาทเท่านั้นค่ะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่22ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะวัดเชิงเลนค่ะท่าน หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะมาพร้อมกล่องเลยค่ะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมเหรียญกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เหรียญปูไข่รายการนี้แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญปูไข่เขาท่าน ด้านหลังนะคะ สวยงดงามของท่านรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมครบ8รอบของท่าน องค์สวยๆเลยนะคะ เนื้อนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบของท่าน ท่านสังเกตนะคะ จะตอกโค้ดตรงนี้นะคะท่านทั้ง4มุมนะคะ ตอกโค้ดค่ะ พญานาคทั้งหมด7เศียรด้วยกันนะคะ นาคปกหลวงปู่ทิมของท่านตอกโค้ด4มุมแบบนี้เลยนะคะ ลงยันอักขระนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน800 บาทค่ะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมไตรมาสปี18นะคะท่านเหรียญนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ สวยงดงามมากๆเลยนะท่านไตรมาสปี18นะคะ ได้แบ่งปันไปขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะ800 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 24 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงปู่ทิมอิสริโกของท่าน อายุท่าน 95 ปีนะคะ เป็นเหรียญปี 2517 ของท่าน เหรียญนี้ก็สวยงดงามไม่แพ้กันนะคะ เจริญพรบนนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน เหรียญนี้ขอแบ่งปันนะคะที่800 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ800 บาทเท่านั้นเลยนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ ที่ระลึกนะคะท่านปิดให้ทันกันนะคะเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้ค่ะ800 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 25 ค่ะ รายการสุดท้ายวันของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขอปิดท้ายด้วยเหรียญนะคะท่าน ปิดท้ายด้วยพระปิดตาเงินล้านของหลวงปู่โตค่ะ เนื้อผงเกสรนะคะ ปี 2521 วัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นพระปิดตายอดนิยมของท่าน เนื้อผงเกสรด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ รายการนี้แบ่งปันที่ 1,500 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ 1,500 บาทนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ได้รับรางวัลมาพร้อมออกใบประกาศรับรองนะคะท่าน ปิดตาเงินล้านเนื้อผงเกสรค่ะ ด้านหลังนะคะ ชมรมพุทธศิลป์ไทยนะคะท่าน เป็นนามบัตรการ์ดแข็งเลยนะคะ ท่านใดจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ชมกันชัดๆนะคะ ปิดตาเงินล้านนะท่านสวยสมกับได้รับรางวัลนะคะคุณท่านดูนิ้วมือค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ ปิดตาเงินล้านเป็นที่นิยมกันนะคะท่าน ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะท่านย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะ พิจารณาตัดสินใจไปพร้อมๆกันนะคะท่าน ลงกล้องให้ชมกันแล้วนะคะ เปิดแบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะท่านโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ องค์นี้นะคะ หมายเลข 25 นะคะ แบ่งปันที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ หรือท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะคุณท่าน ส่งฟรีครบทุกบ้านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะท่านไม่มีปัญหานะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน จะได้เป็นลูกค้าประจำกันอีกนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ท่านที่มีไลน์หนูจะส่งคลิปให้ชมทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ